สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน เพรสเชอร์เครื่องซักผ้านะครับ นี่คือของเก่าที่มันเสียนะครับ หลังจากที่สั่งของใหม่มาแล้วก็เปลี่ยนเลยนะครับ
ต้องสวน ไม่งั้นไม่เอา
ถอดปลั๊กตัวนี้ออกมานะครับ ดึงตัวนี้ออกมา เปลี่ยนเป็นของใหม่ นี่หน้าตาของใหม่นะครับ ลองเครื่องกันดูเลยครับ
ฮะ เอาของกูมาไหมไหม
เล็กน้ำเข้าครับ
เอาไหมเอาไปจะไปได้
ทำงานแล้ว เพื่อนๆก็สามารถซ่อมเองได้นะครับ สังเกตดู ถ้าไม่มี ถ้าเครื่องน้ำล้นแล้วก็เปลี่ยนได้เลยครับ